Some people have written books, some have a great look that covers the magazines for kids who are seventeen. But I don't know what to do. I'm staring into the blue sky and just waiting for a sign. Some, they are certain of what awaits them when it all ends. 'Cause I don't know what will happen to me.
บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
Will I be remembered in a century? Or will I be forgotten like dust in the wind, or the talk of the town that we are living in? Well, I don't know, I don't know. How could I know what lies ahead of me? Am I part of a grander master plan? Will I be washed?
เด็กๆไปโรงเรียนหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาดูหมาหมา พอกินข้าวเช้ากันเสร็จนะคะ ก็ออกมาวิ่งเล่นแล้วก็ทำธุระถ่ายข้างนอก แล้วก็ปล่อยวิ่งกันไปจนเหนื่อยนะคะ อากาศตอนนี้คือแบบ สิบหก องศานะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะมันแดดออกมันก็แบบไม่หนาวเลยนะคะ นี่คือมีแบบใส่เสื้อแขนสั้นเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่หนาวค่ะ มันแบบอยู่กลางแดดอุ่นๆ แล้วพอช่วงสายค่ะ อากาศก็จะแบบร้อนขึ้นนะคะ เป็นแบบ ยี่สิบ กว่าองศาค่ะ ก็คือเรียกร้อนเลยอะค่ะ อันนี้คือเขารักกันหรือเขาอะไรเนี่ย <laughs> นั่งด้วยกันแบบ โอ้โห เหมือนสนิทกันมาก แล้วก็แบบกัดกันไปมา <laughs> เล่นกันค่ะ เล่นกัน อ่ะ อ่ะ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้กันทุกคนเลย จ้า จ้า <laughs> อยากอยู่ด้วยกันเนาะ โอ <laughs> เค อืม น้องเทเลอร์ น้องเทเลอร์เขาจะแบบตัวกลมๆบวมๆสุดนะคะ เด็กผู้หญิงที่น่ารักมาก ช่วงเช้าเรามาเคลียร์งานของก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะส่ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำบ้านภูเขาค่ะ เคลียร์งานกันต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะออกไปบ้านภูเขาแล้วค่ะ ไปเก็บขยะใหญ่ทิ้งกันต่อนะคะ เหลือเฟอร์นิเจอร์อีกสักนิดนึงค่ะ น้องโอมิ ลูมิ เงยหน้ามาหน่อยลูก ตอนนี้น้องคานเขาไปชมนกชมไม้อยู่ตรงหน้าต่างนะคะ น้องลูมิก็เลยได้มาประจำอยู่บนโต๊ะ เดี๋ยวเราจะออกไปทิ้งขยะกันนะคะ ที่บ้านภูเขาค่ะ ไปเก็บเฟอร์นิเจอร์ และนี่ก็เอาของที่บ้านเราไปทิ้งด้วยนะคะ ก็ต้องบอกลาน้องคนนี้ค่ะ น้องคนนี้ ไม่ไหวแล้วนะคะ เกินเยียวยาแล้ว มาถึงบ้านภูเขาแล้วค่ะ มาถึงปุ๊บก็โหรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีค่ะ อากาศดีมาก ก็เก็บเฟอร์นิเจอร์ที่เหลืออยู่นะคะ เหลือไม่เยอะละอีกนิดนึงก็จะเสร็จละ แล้วทีนี้ก็มาเก็บพวกของพวกนี้แล้วก็ทำความสะอาดก็จบงานนะคะ นี่นะเดี๋ยวเราจะลองยก ตู้นี้นะคะ เขาแบ่งแบบเป็นสองท่อนอยู่น่าจะยกได้ ส่วนบนยกไปเรียบร้อยค่ะ ดีนะคะที่แบบมันเป็นแบบแบ่งส่วนอะไรอย่างงี้ ไม่งั้นเรายกไม่ไหวแน่ๆ ถ้าแบบเป็นตู้แบบใหญ่ๆอย่างเดียวค่ะ อันนี้คือ เลยเลยสามารถแบบว่ายกได้ทุกอันเลยนะ ยกกันเอง ไม่หนักมาก ส่วนโต๊ะนี้เดี๋ยวค่อยสุดท้ายเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องเคลียร์ของบนโต๊ะก่อน ชั้นบนยังเหลืออีกเยอะนะ <laughs> เนี่ยต้องมาเคลียร์ตรงพื้นอีก โอ้ย ตู้นี้เอาไปยังไงดี นี่ยังมีเครื่องเล่นเทปอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ลืมเอาไปทิ้งเลยวันก่อน แล้วก็ทิ้ง พวกผ้าม่านให้หมดเลยนะคะ นี่พอเราเอาผ้าม่านออกนะ เพิ่งเห็นว่าสวนด้านนอกอะสวย <laughs> เนี่ยโอ้ยต้นใบไม้แดงโมมิจิ สวยมาก แบบบ้านเนี่ยจริงๆจัดสวนสวยเลยนะคะเนี่ยต้นไม้แต่ละต้นคือแบบดูดีมาก ตรงนี้คือหน้าร้อนก็แบบเปิดหน้าต่างตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็มานั่งตรงนี้นะคะ นั่งชมวิว สไตล์คนญี่ปุ่นมาก ของเต็มรถเลยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ นี่ค่ะ อัดแน่นมาก ใกล้ความจริงแล้วนะคะ บ้านเราจะโล่งแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไป ทิ้งกันก่อนเลยนะคะ ไปที่เดิมอีกแล้วค่ะ วันนี้จะไปประมาณสองรอบนะ เพราะว่าไม่มีเวลานะคะ เขาปิดสี่โมงปิดเร็วมาก เดี๋ยวเตรียมเอกสารยื่นให้เขาก่อนนะคะ เอกสารว่าเราอ่ะมีที่อยู่บ้านที่อำเภอนี้จริง ก่อนอื่นเข้ามาทิ้งเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนนะคะ
ピーシーカードを認証します。
ที่เห็นป้ายตรงนี้นะคะ เป็นรูปเด็กก็คือเป็นป้อมตำรวจนะคะ ดูน่ารักมากบอกว่าตำรวจกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้นะคะ คือป้อมตำรวจนะคะ เขียนว่าโคบังนะคะ มาค่ะ ขึ้นมาเอาของกันอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาตู้นี้กันดีกว่า ก็มันไม่หนักนะคะ เพราะว่าเอาตัวลิ้นชักออกไปหมดแล้ว อ้าว ทำไงคะนี่ อ่ะ อุ๊ย ทำไมเป็นทั้งอันเลย อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้อ่ะ นี่แล้วก็พวกคาเพตพรมต่างๆก็เอาไปทิ้งนะคะเนี่ย วันนี้ก็ได้ประมาณนี้ก่อนนะคะแล้ว สัปดาห์หน้ามาต่อค่ะ นี่แบบอีกประมาณสิบนาทีก็จะสี่โมงแล้วนะคะ เลยแบบต้องรีบเลย เดี๋ยวขอปิดก่อน
For a sign, some they are certain of what awaits them when it all ends. 'Cause I don't know what will happen to me. Will I be remembered in a century, or will I be forgotten like dust?
ที่เห็นตรงนี้คือสุสานนะคะ เป็นสุสานที่แบบเยอะมาก
混んでる。
มาแวะซื้อโอเบนโตะกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เรามาลองซื้อข้าวผัดกะเพรากันดีกว่า
Lines in the sand.
ดูที่เขาให้มาก่อนนะคะ อันนี้เขียนว่าพริกน้ำปลารสพริกนะคะ ก็น่าจะเป็นน้ำปลาพริก พริกน้ำปลา และโกมะ อ๋อ โกมะ อันนี้เอาไว้เป็นสำหรับใส่กับสลัดนะคะ เป็น dressing รส รสโกมะ รสงาค่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นสลัด อ่า สลัดแล้วก็มีมะนาว ให้มะนาวมาทำไมก่อน ดูจากหน้าตาแล้ว อ่า มีวิญญาณใบกะเพราอยู่นิดนึงนะคะ เราก็ใส่พริกหยวกค่ะ ตัวไข่ดาวก็น่ากินอยู่ ลองใส่ เอ่อ น้ำปลาพริกดูนะคะ อ่า ก็น่าจะเป็นน้ำปลาอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ ไม่เห็นพริกเลย มาลองชิมค่ะ จะใช่กระเพราไหม อืม เรียกว่าอะไรดีคะเนี่ย เรียกว่า มีวิญญาณกะเพรา มีความเป็นกะเพราอยู่ อืม นิดนึง แต่เป็นแนวแบบหมูสับผัดเค็ม เค็มแบบหมูสับผัดน้ำปลาเค็มอะค่ะ อืม ก็เหมือนกับ อืม พอกินได้ค่ะ พอกินได้ ไม่ใช่กะเพราซะทีเดียวนะคะ อืม คือให้ดูใบกะเพรานะคะ ใช้ใบกะเพราแช่แข็งยังจะอร่อยกว่านี้ค่ะ มันเป็นใบกะเพราอะไรไม่รู้อะ หนูทำอะไรอะลูก
いるな。
อืม ชีสกับ อ่า ชีสกับโทมาโต้ กับมะเขือเทศ กลายเป็นชีสมะเขือเทศสักอย่างหนึ่ง อันนี้คิดเองใช่ไหมเนี่ย
知らない。
<laughs> เออ ลองทำมั่วๆ กลายเป็นชีสมะเขือเทศ
食えない。
คือมันไม่ต้องรอให้ชีสมันแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอลูก
いや、いいって。
อืม อืมอืมอ่ะลองใส่จานดูไหม แบบกลิ่นหอมชีสน่ากินมากเลยลูก
めちゃめちゃそう。
อืม กลิ่นหอมอร่อยเลยอ่ะ
ほんま。
อืม ลองราดข้าวไหม
なんかめっちゃ上手そう。
ไม่ราดข้าวเหรอ ลองกินกับข้าว เป็นแบบโดเรีย ของกินเล่นนะคะ ชีสกับมะเขือเทศ อร่อยไหมลูก เป็นไงรสชาติ
味付けしてない。
เอาไม่มีรสชาติเหรอ ก็รสชาติชีสกับมะเขือเทศไง ไปเดี๋ยวเราพาลินะไปหาหมอคลินิกหมอตาก่อนนะคะ เอาลินะตอนเย็นมันหนาวอ่ะมันมาหาเสื้อแขนยาวใส่ได้ไหมเนี่ย
いった。
ลมแรงมากค่ะ ตอนนี้กลายเป็นหนาวเฉยเลย
ママ。
ลีนะ
何にん
เอ๊ะมะหมากลับมาประมาณสี่โมงห้าโมงอ่ะลูก
よじ何
อุ้ยหนาวอ่ะ ทำไมลมหนาว โอ้ย คืออันเนี้ยคือผลตรวจสายตาของนี่นะที่โรงเรียนเขาให้มานะคะ
ビ
เอ่อ ตาขวาได้ C ตาซ้ายได้ B คือถ้าได้ A แปลว่าปกติ แต่ถ้าได้ C กับ B เขาก็จะส่งใบมาว่าไปหาหมอเกี่ยวกับตาด้วยจ้า ก็เลยต้องไปหาไปหาหมอตอนนี้ค่ะ คลินิกหมอตาอยู่ที่อีออนนะคะ อยู่ในอีออนชั้นสอง เปิดหรือเปล่า เอ้า อ๋อ เปิดอยู่ไหม เอ๊ะ ไม่ เอ้า อะไรอะ ทำไมปิดแล้วอะ เอ้า อะไรอะ ทำไมปิดเร็ว
待ってね。
ฮะ อ่ะ ต้องมาพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ปิดแล้ว ปิดหกโมง
うん。
ปิดเร็วมาก
あ、いける。ごめんね。
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาปะ พอดีเดี๋ยววันนี้เราก็มาซื้อเสื้อชุดฤดูใบไม้ผลิให้ลีนะนะคะ
あ、これまだ。
หนูเลือกเสื้อสองตัวกางเกงสองตัวไหม เอ้ย กางเกงอาจจะพอมีแล้ว อ่ะ หนูเลือกจากเสื้อสามตัวไหม กางเกงตัวหนึ่ง เอากางเกงสองเสื้อสามเหรออ่ะก็ได้เป็นห้าตัว
そうだよ。
อ่ะ
だっていっこだ、ズボンがさ、いっこだったらさ、ダメだよ。
อืมไซส์ร้อยสี่สิบนะ
うん、ズボンがひゃくさんじゅう。
ไม่น่ากางเกงอาจจะลองไซส์ร้อยสี่สิบไหมจะได้ใส่ได้ถึงปีหน้า
変わった。ちょっとき、
อ่ะเลือกเลยค่ะเลือกค่ะ
普通の服あった。
หรอทำไมต้องเอาแบบธรรมดาด้วยอ่ะเอาแบบน่ารักน่ารักไม่ได้หรอเอาทำไมน่ารักออก
No!
ไม่เอาอีก
ピンクやだ。
ไม่เอาชมพูโอ้ยอันนี้มันก็ดูธรรมดาไปไหม
でな、これ、ひどい。
ไม่ลินะไม่
ママ、ママ、これ何書いてあるの？
ไม่เอาอันนี้
これ何書いてあるの？ちょっと、
ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ชอบกระโปรงอ่ะ
あの、ズボンがいい。
เขาบอกเขาเอากางเกงเขาไม่ใส่กระโปรงแล้วอ่ะสมัยเด็กๆกันเห็นจะชอบใส่กระโปรงใส่แบบหวานๆน่ารักโอ้ย
ズボンがいい。ママ、ズボンならいいよ、ディナ。
อืมโอ้โหอันนี้ก็แบบหวานมากหวานมากเลยอะหมาออกจะชอบนี่นะหนูน่าจะใส่เนี้ยน่ารักออกดูสิ
入れないよ。入れない。え、ママがさ、
แต่ก่อนหนูชอบแบบนี้นะคะทำไมหนูถึงไม่ชอบแล้วล่ะคะ
言った。
จริงแต่ก่อนหนูใส่แบบนี้
ディナ、これはいい。
น่ารักออกแต่ว่ามันอาจจะแบบถ้าเราไปซักมันอาจจะไม่ไม่ไม่เรียบอะลูก
うん。うん。
นี่เป็นแบบเสื้อหน้าหนาวนะคะเขาเลยลดราคานะคะ
安い。
เออโอเคอันนี้ได้อันเมื่อกี้มันผู้ชายเกินไปอ่าอันนี้ได้ค่ะ
これ。
สองสีนี้เหรออืมนี่นะเขาอยากได้เสื้อสีขาวนะคะก็บอกเขาว่าเอาอันนี้มันน่ารักแล้วดูเขาจะเอาเสื้ออย่างเงี้ยเฮ้ยนี่นะอันนี้น่ารักลูกอันนี้นะหนูไม่อยากใส่กระโปรงเพราะหนูว่าเตงขาอ้วนเหรอลูกฮะเหรอใครบอกว่าหนูขาอ้วนหนูไม่ใช่หนูจะบอกตัวเองว่าตัวเองขาอ้วนไม่ได้หนูใส่กระโปรงได้เลยหนูหนูขาเรียวมากลูกหนูขาเรียวสวยหนูใส่กระโปรงสวยลูกโอ้ยเอาอันนี้สวยอันนี้สวยเอาอันนี้ละลูกใส่กระโปรงดีกว่าหนูใส่กระโปรงน่ารักอืม
やめよう。いや、やっぱりこれやめる。
หนู หนูผอมมากเลยนะหนูหนักยี่สิบสี่เอง
ママ、やっぱりやめる。
น่ารักน่ารักค่อยดูเป็นแบบน่ารักขึ้นมาหน่อยอ่ะซื้อชุดนอนด้วยนะคะ
いや、ディナ、やっぱりこっちでいい。
อืมเลือกเอาเลยลูกชุดนอน
よんじゅうご。
นี่คือแบบก็กำลังดูอยู่นะคะว่านี่มันคือตัวอะไรเพราะอ่านชื่อโอบาเคนุโอบาเกะแปลว่าผีนะคะผีค่ะผีพุดดิ้งผีแมวผีกระต่ายผีอะไรไม่รู้น่ารักมากคืออะไรผีพุดดิ้งคืออะไรนี่นะไม่ยอมเอาโอบาเคนุนะคะอุตส่าห์อยากได้เดี๋ยวเราหาซื้อชุดนอนไปฝากริคุด้วยเลยละกันค่ะ
そうです。
เนี่ยชุดนอนมันจะเป็นแบบนี้นะเป็นเซตแล้วก็มีกางเกงด้วย
え、リクが好きそうなやつね。もうこれで。
รินาว่านี้ริคุจะชอบเหรอลูก
うん、
หืมมามาดูหน่อย
好きじゃなそう、ディナには。
อืม เอาแบบสีขาวๆดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันแบบเปื้อนไงลูก เอ้ยมันไม่ใช่เปื้อนมันจะโดนขนแมว เน้นสีแบบออกขาวๆ
え、てかさ、これもさ、あのさ、ご
เอาสีนี้ละกัน มันดูแบบขาวๆดี นี่ลูกตรงนี้
てかさ、ディナさ、これが欲しい。
หนูลองดูซิเสื้อน่ารักไหน
この上着の、
หนูอยากได้เสื้อเป็นเสื้อเชิ้ตเชิ้ตหรอ
じゃあ、この上着の、
ปัญหาคือมันต้องรีดนะลูก เดี๋ยวมาสอนหนูรีดผ้าดีไหมเนี่ย
ママ。
นี่แถวนี้มันแบบมีเซลล์นะคะ ก็เลยบอกนี่นะเรามาดูกันจ้าเซลล์ เนี่ยนี่นะหนูใส่ชุดแบบเนี้ยน่ารักออกไซส์ไหมคะลูก หนูดูก่อนมีไซส์ไหม
そうね。
หรือว่าเขาจะมีแต่ไซส์เด็กก็ไม่รู้นะเนี่ย
あ、ひゃくよんじゅうあった。あ、だけどさ、
อุ้ยมีเหรอมีเหรอโอเค
だけどさ。
แต่อันนี้มันจะเป็นแบบเสื้อแบบแอบมี มียี่ห้อนิดนึง ยี่ห้ออะไรไม่รู้ <laughs> แต่ราคาแบบ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยนนะคะ แต่บอกไม่ได้เลยนะ
ママ。
ซื้อเลยนี่นะ มันน่ารัก เรายอม คำว่าเซลล์เนี่ยลูก ถ้าเห็นตัวนี้แปลว่าถูกลูก นะมาดูตัวนี้ไหมลูกนี่นะ เขาไปลองเสื้ออยู่นะคะว่าจะใส่ได้ไหม ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ ที่ในที่สุดเราก็ได้เลือกเสื้อผ้าน่ารักน่ารัก <laughs> เกือบได้เสื้ออะไรแล้ว <laughs> นี่ดูว่าอันนี้น่ารักมากนะคะเนี่ย เป็นด้านหน้าเป็นกระโปรงใช่ไหมคะ แต่จริงๆมันเป็นกางเกงนะคะ อันนี้ก็กางเกงสีน่ารัก แล้วก็นี่เสื้อ อุ้ย อ่ะ แล้วก็นี่เสื้อน่ารัก ก็อย่างที่เห็นเราก็ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าบ่อยนะคะ ซื้อเสื้อผ้าตอนเปลี่ยนฤดูค่ะ แล้วซื้อครั้งหนึ่งประมาณสักไม่เกินสักห้าตัว
ママ、これオッケー。
ใส่ได้ไหมลูก ใส่ได้เหรอ โอเค เอามาแล้วไม่ให้มาม่าดูเลย
オッケー。
โอเค อุ๊ย แป๊บๆก็จะเป็นวันเด็กแล้วนะคะ เป็นวันเด็กผู้ชายเดือนพฤษภาค่ะ บ้านใครที่แบบมีลูกผู้ชายนะคะ ก็ต้องซื้ออันนี้ไปประดับบ้าน แต่บ้านเราไม่ซื้อนะคะ มันก็เปลืองนะคะเนี่ยอันหนึ่งตั้งแบบ ห้าหมื่น เยน วางเฉยๆ เดี๋ยวก่อนนี้มันป้ายอะไรกันทำไมแพงปานนี้ ป้ายเขียนชื่อค่ะ
ママ。
เขียนชื่อกับวันเกิด ก็แพงไปไหม แล้วก็ปลาคราฟเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดบ้านไหนมีลูกชายเหมือนกัน อ่า ต้องประดับปลาคราฟไว้หน้าบ้านนะคะ
ママ。
แล้วเรามีไหม
ママ、これ、こが。
ไม่มีค่ะ ปลาคราฟ หกหมื่นกว่าเยน แพงจัง ก็ได้ทั้งแบบได้ขาตั้งด้วยค่ะ นี่ขาตั้งแบบนี้ รวมทั้งปลาด้วยเลย <laughs> หกหมื่นกว่าเยนแพงไป นี่นะทำไมเสื้อสมัยนี้น่ารักจังเลย ชอบตัวเนี้ยลูก นี่ถ้าเลโอนี่คุณเด็กๆมาต้องซื้อให้แน่ๆ
えっと、
เนี่ยแล้วแบบเป็นคนชอบเสื้อเด็กนะคะ
え、な、ディナを買おう。
น่ารักมาก แต่ลูกเราแบบโตมากหมดแล้ว <laughs> ไปบอกให้เขาใส่อะไรก็ไม่ใส่แล้วด้วย
え、なさ、
นี่นะเขาเอาเงินมาด้วยนะคะ ร้อยเยนเลยบอกขอมาเล่นเกม อ้าวอยู่ดีๆก็ได้อันนี้มา
うん、うん、知らん。
อืม
知らんけど。
กลับมาถึงบ้านเจอสามเด็ก ออกมาวิ่งเล่นทอยเล็ตพอดี อะ
Some people that put their faith into someone who's half their age, reading from a torn out page from a book filled with lies.
อะไร ค่ะทุกค น
But I don't know what to do. I'm staring into the blue sky and just waiting for a sign. Some
ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Just waiting for a sign. Some they are certain of what awaits them when it all ends, but I don't know what will happen to me. Will I be remembered in a century? Or will I be forgotten like dust in the wind, or the talk of the town that we are living in? Well, I don't know. No, I don't. I don't know. I don't. How could I know what lies ahead of me? Am I part of a grand Am I part master plan? Will I be washed away like lines in the sand? Yeah.